สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมามังงะเรื่องกระต่ายน้อยของประธานหมาป่าในตอนที่ 78 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ คุณหนูคะ คุณหยุนตื่นมาเข้าครัวเตรียมอาหารเช้าตั้งแต่ตี 4แล้วล่ะค่ะ ทำไมเธอตื่นมาเฝ้าหล่อนตั้งแต่ตี 4หรือไง ถึงได้พูดแทนหล่อนขนาดนี้น่ะ เธอนั่งทานด้วยกันสิฉันทานไม่หมดหรอก อันที่จริงการเข้าหาหานเจียงก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเธอทำอาหารแค่มื้อเดียวแล้วจะสร้างมิตรภาพกับฉันได้ล่ะ ฉันไม่ได้จะทำแค่มื้อเดียว ขอแค่คุณชอบฉันจะทำให้คุณตลอดไป หลุนเหยาเธอกำลังทำดีกับฉันหรือว่าตามจีบฉัน คุณหานออกจะเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องหวั่นไหวเป็นธรรมดา ถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันจะต้องจีบคุณแน่นอนค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงไม่ได้งั้นเหรอ ฉันจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้เธอรู้ละกัน ฉันชอบผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย คุณหานหมายความว่าไงเหรอคะ เธออย่ามาทำเป็นโง่หน่อยเลย เธอรู้ดีว่าฉันหมายความว่าไง หลุนเหยาเธอมีใบหน้ารูปไข่ที่สวยงาม หานซือข่ายชอบ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ฉันให้ทางเลือกหนึ่งกับเธอ ถ้าเธอออกมาจากหานซือข่ายแล้วมาเป็นคนของฉัน ให้บริการแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันจะพิจารณาให้เธอเป็นเพื่อนกับฉัน เพราะระหว่างเพื่อนจำเป็นต้องมีความซื่อสัตย์และเชื่อใจใช่ไหม คุณหานคะ คุณพูดถูกมากๆเลยค่ะ ระหว่างเพื่อนต้องมีความซื่อสัตย์และความเชื่อใจ ฉันกับรุ่นพี่หานเป็นเพื่อนที่มหาลัยเดียวกันและก็เป็นเพื่อนกันจริงๆด้วย ถ้าฉันจะต้องหักหลังเขาเพียงเพราะต้องการเป็นมิตรกับคุณแล้ว คุณยังจะเชื่อใจฉันได้จริงๆหรอ หานเจียง ฉันชอบคุณมาก ครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณ ฉันก็ถูกคุณดึงดูดทันที สายตาคุณมันเปล่งประกายเหมือนเพชร ฉันโชคดีมากที่ได้พบคุณอีกครั้งที่นี่ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยพยายามอย่างมากที่จะใกล้ชิดคุณให้ได้มากที่สุด หวังว่าจะเป็นเพื่อนกับคุณ อยากจะกลายเป็นคนแบบคุณบ้าง ถ้าคุณคิดว่าฉันประจบสอพอเพื่อผลประโยชน์ ถ้างั้นฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องอยากเป็นเพื่อนกับคุณแล้วล่ะ หลุนเหยาที่แท้เธอก็ไม่ได้มีเพียงแค่ใบหน้าที่สวยงาม แต่ยังมีคำพูดที่คมลึกบาดใจอีกด้วย ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาคุยเรื่องพวกนี้กับเธอ ตอนนี้ฉันจะออกไปข้างนอกบอกให้หล่อนเตรียมอาหารเย็นไว้ให้ด้วย คุณหยุนคะ คุณเก่งมากๆเลยค่ะ คุณทำให้คุณหนูของเรามีความสุขได้ แบบนี้คือกำลังมีความสุขงั้นหรอ เขาเกลียดฉันมากกว่า ปกติแล้วคุณหนูจะทานอาหารเย็นข้างนอก แต่วันนี้ เจาะจงให้คุณทำอาหารเย็นให้ นั่นก็หมายความว่าคุณหนูชอบอาหารของคุณมาก ก็เลยจะกลับบ้านมาเร็วค่ะ คุณหนูของเธอชอบผู้หญิงหรือเปล่า หลุนเหยาเธอมาที่ห้องของฉันหน่อย เอานะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ อ่านได้ที่ Facebook นะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ